สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง และก็ผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ ตอนนี้นะครับ วันนี้ผมช่างกันนะครับจะพาพี่น้องมา ส่องมาเยี่ยมชมนะครับ power amp ตัวใหม่กำลังเปิดตัวของ HONIC นะครับ HONIC ตัวนี้นะครับ รหัส PRO สิบแปด STD นะครับ เป็น Power Amp Switching ที่มีกำลังขับค่อนข้างจะแรงนะครับเขาออกมาพร้อมกัน สอง รุ่นนะครับ คือรุ่น PRO สิบแปด STD กับ PRO ยี่สิบสอง นะครับ STD นะครับ ซึ่งออกมาคู่กัน เพื่อ ใช้งานในลักษณะ PRO สิบแปด ขับกลางแหลม PRO ยี่สิบสอง ขับเสียง sub bass นะครับ จริงๆแล้วนะครับ PRO สิบแปด นี้เขาก็มีกำลังแรงนะครับสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้น ก่อน นะครับ ก็สามารถที่จะนำมาขับ sub ได้นะครับ ตัวนี้เพราะว่ากำลังขับ ที่ แปด โอห์มเขานี่ก็ก็ไม่เลวเลยทีเดียวนะครับ ไม่เลวเลยทีเดียว นะครับ เพราะว่าจะสังเกตเห็นนะครับ เดี๋ยวดูเราดูที่รายละเอียดนะครับสอง สอง channel นะครับ แปด โอห์มนี่ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็ สี่ โอห์มอยู่ที่ สองพันห้าร้อย วัตต์ ซึ่งก็ บอกได้เลยว่าสามารถ ขับดอก สิบแปด หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ได้ข้างละ สอง ดอกเลยนะครับ หรือจะเอาไปขับ สาม ดอกก็ยังไหวนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบ switching นะครับ ถ้าเกิดจะ safe safe หน่อยก็สักหนึ่งดอกหรือสองดอกกำลังดีนะครับ หน้าตาเขาก็ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ HONIC นี่ก็มีเอกลักษณ์นะครับ หน้าตาสวยอยู่แล้วนะครับ ทางบริษัทเขานะครับ เราจะสังเกตเห็นใน Facebook นะครับ เขาได้เขียนสแตมป์ไว้ตลอดเวลาว่า เป็น สินค้าที่ผลิตในเมืองไทยมีอะไหล่ทุกชิ้นนะครับ แสดงแสดงว่า เป็นจุดที่ น่าจะเชื่อถือได้ว่า ซ่อมไม่ยากซ่อมไม่ยากนะครับ แล้วก็ ทางบริษัทยืนยันว่ามีอะไหล่ทุกชิ้นนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเกิดคิดว่าเราซื้อไปเนี่ย นะครับ ก็อุ่นใจได้นะครับ อุ่นใจได้ ส่วนราคานะครับ ราคาก็ไม่สูงนะครับ เกณฑ์มาตรฐานของเอ่อ สินค้าเมืองไทยนะครับ สินค้าเมืองไทยเกณฑ์มาตรฐานก็อยู่ที่ ในราว สองหมื่นต้นๆนะครับ สองหมื่นต้นๆนะครับ นี่เป็น ภาพด้านในนะครับ ผมดึงได้ออกมาบางส่วนนะครับ อาจจะต้องขออนุญาตทาง HONIC ด้วย นะครับ อ่า ครับเป็น เป็นระบบ สวิตชิ่ง นะครับ เป็นระบบ ระบบไฟระบบ สวิตชิ่ง นะครับ ส่วนภาคขยายก็จะเป็น ClassTD นะครับ ซึ่งก็ ที ดี ก็มีความทนทานนะครับ จากที่เคยใช้มานะครับ จากที่เคยใช้มามีความทนทาน นี่เป็นเดี๋ยวเราจะมาดู วิดีโอเปิดตัวของเขานะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่เสียงไว้นะครับ ผมเอาแต่ภาพมานะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าซาวดนตรีเขาติดลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่า นี่นะครับ พันห้าร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์ม สองพันห้าร้อย วัตต์ที่ สี่ โอห์มนะครับ แล้วก็สามารถขับ สองจุดหกหก โอห์มได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบเสียงนะครับ โดยใช้ ชุดตู้ลำโพงของเขานะครับ หกคูณหก อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองฟังของอ่าเสียงของเฮียเลยดีกว่าครับ
และมีอีกหนึ่งสาย สาย สวิตชิ่ง วันนี้ผมขอแนะนำแอมป์ตัวใหม่ล่าสุด ClassTD PRO สิบแปด STD ขับกลางแหลม หก ใบ กำลังวัตต์ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์ม สองพันห้าร้อย วัตต์ที่ สี่ โอห์ม และ สองพันแปดร้อย วัตต์ที่ สองจุดหกหก โอห์ม ตัวที่สอง PRO ยี่สิบสอง STD ขับเบส หก ใบ กำลังวัตต์ที่ สองพันสี่ร้อย ที่ แปด โอห์ม สี่พัน วัตต์ที่ สี่ โอห์ม และ สี่พันหกร้อย วัตต์ที่ สองจุดหกหก โอห์ม และ ห้าพันสองร้อย วัตต์ที่ สอง โอห์ม ทั้งระบบ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม